อ่ะ อ่ะเรียบร้อยแล้ว
อะไร
แฟนคุณไปไหนแล้วเนี่ยเขาหนีไปเที่ยวคนเดียวแล้วไม่บอกไม่กล่าว
เขางอนเขาไปเที่ยวคนเดียวถูกแล้ว
เสาร์อาทิตย์หน้าไปเที่ยวขอนแก่นกัน
โอ้ย Isan ไม่เอาอ่ะร้อนก็ร้อนแห้งแล้งด้วย
นี่มีร้านกาแฟด้วยนะ
โอ้จานใบแดงดิ
เออ คอยดูแล้วกัน
ผมก็เลยคิดถึงเขา เรียกพวกผมมาอย่างนี้
ไม่เกี่ยว
อ่ะและอันนี้ใครอันนี้ใครอันนี้ใครใครถ่ายรูปให้
อะไรอะไร
เงาตรงกระจกนี่ใคร
เลอะเทอะแล้วคุณน่ะ
เฮ้ย น่าไปเหมือนกันว่ะ โอ้ย
พาแฟนมามั่งดีกว่า โคตรชิค Instagrammable
เป็นไง มีอะไรให้เที่ยวปะล่ะ ถ้าเหงาอ่ะ ครั้งหน้ามาเที่ยวด้วยกันดิ
โอเคครับ
AirAsia Isan Go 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 จนต้องแข่งกัน go Go เลย
ที่เที่ยวพรึบ เที่ยวกันให้ลืม แจ่ม
ไม่ว่าจะชอบเที่ยวแบบไหนก็ go ได้เลยวันนี้
Go go go!